ผมเจริญทองหลอมครับ วันนี้ผมมาสอน ให้พี่น้องชาว จังหวัดพิจิตรนะฮะที่มีสวนส้มโอแล้วก็อยากเปลี่ยนสายพันธุ์เพราะว่ามันมีสายพันธุ์บางสายพันธุ์ที่ ตลาดมันไม่ค่อยดีมาช่วงหลัง เขาก็จะ ไปเปลี่ยนแปลงก็คือตัดต้นเก่าทิ้งนะฮะแล้วก็ไปปลูกใหม่ปลูกใหม่ก็ใช้เวลา4 ปี 5 ปีหรือ 6 ปี 7 ปีกว่ามันจะออกลูกแล้วก็ผิวมันจะบางขายได้ราคาดีเนี่ยมันใช้เวลาเพราะนั้นผมก็แนะวิธีที่ผมทำมาแล้วนะครับเพราะว่าผม มีอยู่สวนหนึ่งผมเปลี่ยนทั้งสวนเลยครับที่ผ่านมาเนี่ยสัก3 ปีที่ผ่านมาผมเปลี่ยนทั้งสวน จากเดิมทีมันเป็นขาวแตงกวาบ้าง เป็นส้มโอท่าข่อยบ้างนะ ผมเปลี่ยนมาเป็นทับทิมสยามครึ่งสวน เอามาเป็น พันธุ์อื่นที่ท็อปฮิตอีกครึ่งสวนแล้วบางต้นเนี่ยผมสามารถเปลี่ยน หนึ่งต้นเนี่ย ทำเป็นหลายสายพันธุ์นะฮะอันนี้ผมก็ เปลี่ยนแปลงมาแล้วทำมาแล้วนะครับเพราะนั้น แล้วก็ได้ลูกได้ผลแล้วก็ชิมแล้วมันก็อร่อยเหมือนต้นพันธุ์เดิม วันนี้ก็เลยต้องมาสอนได้ลูกศิษย์ ใหม่จากพิจิตรครับนะฮะถามความรู้สึกหน่อยครับว่าทำไมอยากจะเปลี่ยน
ก็มันราคามันไม่ดีครับ ราคามันไม่ดีก็อยากจะเปลี่ยนสายพันธุ์ดีที่เขานิยมกันก็ลองอยากจะทำดูครับ
อ๋ออยากจะเปลี่ยน
ครับ เอาทับทิมสยามมาเสียบ
อ๋อมาเปลี่ยนส้มเดิมที่มีอยู่ใช่ไหมที่ปลูกมากี่ปีแล้วครับไอ้ส้มเดิมเนี่ย
ครับ เปลี่ยนส้มเดิมที่มีอยู่ครับ ปลูกมา10 ปีแล้วครับ
10 ปีเนาะ
ครับ
มีฟุกละ
ไม่
ปีไหนบ้าง
ยัง
ยังไม่เคยมี
ไม่ฟุกเลย <laughs> ยังไม่ฟุกเลย
แต่ทำไมจะมาเปลี่ยนเป็นทับทิมสยาม
ก็อยากจะลองเห็นว่าตลาดเขากำลังต้องการครับ ราคามันไปง่าย มันทำง่ายกว่าไอ้พวกขาวแตงกวาหน่อย ผลผลิตมันก็สูง
เพราะนั้นวันนี้ เดิมทีตั้งใจว่าจะฟันทิ้ง
ครับ
แล้วก็ปลูกใหม่ใช่ไหม
ครับ
กำลังไปหาก้าใช่ไหม
ครับ พอดีได้อาจารย์มาแนะนำ
นี่แหละ
ก็เลย ให้อาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ก็นี่แหละผมก็พอผมทำมาแล้วผมทดลองมาแล้วเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนนี้ มันก็ได้กินแล้วมันก็สำเร็จแล้วผมสำเร็จไปสวนหนึ่งอ่ะผมมีสวนอยู่2 ไร่เป็นส้มโอหมดผมเปลี่ยนยอดทุกต้นเลยครับ ต้นหนึ่งผมเปลี่ยน เป็นร้อยยอดก็มีนะครับนะบางต้นนะเปลี่ยนทุกเย็นเปลี่ยนทุกเย็น สุดท้ายภายในปีเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงหมดเลยตามเป็นพันธุ์ที่เราต้องการอันนี้เราทดลองแล้วนะครับ
ครับ
ก็โอเคเดี๋ยวจะสอนวิธีครับ
ครับ
เอาคัตเตอร์เนี่ยนะฮะคัตเตอร์ใบใหม่ๆนะ ล้างเส้นดีๆนะฮะ ก็ปาดตรงนี้นะฮะปาดเรียบร้อยแล้วก็ เอายอดพันธุ์ดีเนี่ยมา ปาดให้มันเป็นรูปปากฉลามแล้วเสียบเข้าไปพอเสียบเข้าไปปุ๊บก็เอาเทปใสอย่างเงี้ยเทปพลาสติกเนี่ยเขาเรียกว่าเทป พันกิ่ง ติดตาต่อกิ่งอะไรต่างๆขายในร้านเคมีเกษตร ก็พันเข้าไปจากล่างขึ้นบนนะฮะ ให้มันมิดเลยนะฮะ
อ่า
เอามือลูบๆนิดๆหนึ่ง หลังจากนั้นก็
อืม
อาจจะเป็นเจาะร่องน้ำฝนหน่อยก็คือตรงนี้มันอาจจะมีน้ำมาค้าง แล้วก็จิกเข้าไปนิดหนึ่งนะน้ำจะได้ไหล
อืม
ประมาณ1 เดือนเนี่ยมันก็จะมียอดโผล่มา พอยอดโผล่มาแล้วก็เตือนหน่อยหนึ่งก็คือกรีดข้างล่างหน่อยให้ลมเข้า
ครับ
ข้างล่างหน่อยข้างบน ข้างถัดมาอีกหน่อยหนึ่ง พออีกหน่อยหนึ่งแล้วหลังจากนั้นอีกสัก 2-3 วัน ยอดมันเริ่ม ปูดขึ้นปูดขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยกรีดออกจริง
อืม
พอกรีดออกจริงก็คือเอาเชือก ฟางก็ได้มามัดไว้ตรงนี้เผื่อใครเอามือไปโดนใส่มัน นะ
อืม
ถ้าจะให้ดี ถ้าเรียบร้อยแล้ว เราต้องตัดนะฮะต้องตัดไอ้ยอดตรงนี้ทิ้ง วิธีตัดยอดนี้ทิ้งก็คือ ต้องตัดไกลๆก่อน ตัด 2-3 อันก่อนแล้วก็ค่อยๆมาตัดที่นี่ถ้าตัดไม่ไหวก็เลื่อยเล็กๆตัดแล้วก็
ครับ
เฉือนดีๆนะฮะมัน
ครับครับ
ถ้าเราตัดไม่ดีแล้วมันจะฉีกมาถึงนี่ก็เสียของ
ครับ
เพราะนั้นก็ แล้วก็กิ่งแถวข้างล่างเนี่ยต้องเอาออกให้หมด ไม่
อืม
ให้มีน้ำเลี้ยงส่งมาหานี่ คือกิ่งที่มันออกมาจากตรงเนี้ย ไม่มีที่จะมา ไข่แข่งน้ำเลี้ยงไม่แข่งต้นนี้แล้วเดี๋ยวอีกภายใน1 ปีนี้ดีไม่ดีให้ดอกให้ผลเลย
อ่าครับ
เนี่ยก็จบ เพราะนั้นต้นอย่างเงี้ยก็ทำทั้งต้นเลยนะ20-30 ยอดหรือ100 ยอด เท่าที่เราอยากได้นะเท่าที่เรามีเวลาหลังจากนั้นก็อีกปีเดียวก็ได้กินแล้วนะครับ
ครับ
นี่คือวิธีเปลี่ยน สายพันธุ์นะฮะ
ครับ
ถึงแม้ สมมติว่าอันนี้มันเป็น ส้มโอขาวแตงกวาแล้วส้มโอไทยขาวแตงกวาราคาไม่ค่อยดีละสู้ไม่ไหวละ เปลี่ยนมาเป็นทับทิมสยามสมมติเงี้ย เราก็เอายอดทับทิมสยามมาใส่ตรงนี้
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ตัดไอ้ต้นนี้ หรือจะเหลือไว้สักกิ่งสองกิ่งก็ให้เป็นขาวแตงกวาไว้กินก็ได้ไม่มีใครว่าอะไร
อืมอ๋อ
พอลูกมันออกมาไอ้ขาวแตงกวามันก็เป็นขาวแตงกวา
ครับ
ไอ้ลูกทับทิมสยามออกมันก็เป็นทับทิมสยาม อีกอันอาจจะเป็นลูกท่าข่อยนะหรือไปเอาส้มโอท่าข่อยมาเสียบอีกกิ่งหนึ่ง
อ๋อ
ส้มโอไอ้ ขาวน้ำผึ้งมาเสียบอีกกิ่งหนึ่ง ส้มโออะไรก็ได้นะฮะ มาเสียบจะเป็นทองดีหรือว่าขาวใหญ่ก็เสียบไป มันก็
อืม
ต้นเดียวเนี่ยอาจจะเป็นแฟนซี ได้กินหลายอย่าง ก็ได้นะฮะหรือว่าถ้าทั้งสวนเนี่ยเราไม่ไหวละขาวแตงกวาไม่ได้ครับ เปลี่ยนไปขาวน้ำผึ้งถ้าขาวน้ำผึ้งไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นทับทิมสยาม
ครับ
อย่างเงี้ยทำได้หมด แต่เราก็เปลี่ยนไปสัก
อ๋อ
2-3 ปี รู้สึกว่าเอาราคามันยังดีอยู่พออีก 5-6 ปีมาราคาไม่ดีสู้ขาวแตงกวาไม่ได้ถ้าสู้ไม่ได้แล้วก็ตัดไอ้ตรงเนี้ย ที่เราเสียบเนี่ย ตัดออกไปมันก็จะกลายเป็นขาวแตงกวาเหมือนเดิม
ครับ
เพราะยอด มันออกตรงนี้มันก็จะกลายเป็น พันธุ์ที่เราต้องการนะครับอันนี้ง่ายครับ
อื มครับครับ
ง่ายจริงๆเลย ไม่ยากครับ สมมติเราเลือกกิ่งได้แล้วเนาะอีกทีหนึ่งนะเพื่อทำให้ดูนะครับ
ครับครับ โอเค
สมมติว่าตรงนี้ก็แล้วกันเอา ผมก็จะ เฉียงๆนะฮะเอา มีดย้ำเข้าไปนะฮะข้อควรระวังก็คืออย่าให้มือโดนมีดก็แล้วกันเนาะ เนี่ยแล้วทีนี้เราก็เอามือประคองมีด ผ่านมา มันก็จะขาดนะ มันก็จะขาดสมมติว่าอันนี้มันเข้าเนื้อนิดนึงปล่อย
อืม
เราไม่ต้องเข้ามาก เนี่ยแล้วก็กรีดร่องน้ำฝนนิดนึงปึ๊บเนี่ยเวลาฝนย้อยลงมาปุ๊บมันก็จะไหลมาตามซอกนี้ก็จบนะ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมยอด ยอดก็คือเอายอดเนี่ยอันนี้ท่อนที่สองของ ส้มโอพันธุ์ดีนะฮะ
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละถามว่ายาวไหม ก็ประมาณเนี่ยเลยนี่มาหน่อยหนึ่งประมาณนี้แหละ
10 เซน
สัก
10 กว่าเซน
นี่แหละกะเอาก็แล้วกันนะแล้วทีนี้เราก็นั่นเราก็ เฉือนปุ๊บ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  นี่ ทีนี้ เราลองทาบดูปุ๊บโอเคใช้ได้ ทีนี้เราก็ตัดเฉียงให้มันเข้ากับรูปทรงที่เราไปบากเอาไว้ อันนี้มันก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้ นะ
ครับ
พอดีไหม
พอดีพอดี
มันก็จะพอดีเลย
พอดีพอดี
หลังจากนั้นเราก็ นี่ก็พัน อย่างเงี้ยเราไปเรื่อยๆ นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มตกจากข้างล่างแล้วขึ้นไปข้างบน นะพันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆดึงไปไม่ต้องแรงแล้วก็ไม่ต้องเบามาก
ครับ
ให้พลาสติกมันแนบกันเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นก็ พันไปจนมิดข้างบนเลย ให้มั่นใจว่า น้ำฝนไม่สามารถ เวลาฝนตกมา น้ำไม่เข้า น้ำไม่ไหลเข้ามาเพราะนี้ต้องเป็นสุญญากาศ มันต้องแนบชิดกับต้นไม้ อย่างนี้แหละแล้วก็ลูบๆลูบๆจ้ะ นี่ พอ1 เดือนถัดไป ประมาณ1 เดือนนะ20 กว่าวันขึ้นไป ยอดใหม่มันก็จะปูดขึ้นมานะฮะ
อืม
แล้วพอยอดเดินปุ๊บเราก็เห็นแล้วเราก็ พอเราเห็นปุ๊บเราก็ เราไม่ต้องแกะเอามีดนี่แหละกรีดข้างล่างนี่ก่อนไม่ต้องกรีดตรงนี้ กรีดนิดนิดหนึ่งนะเพื่อให้ลมอากาศมันเข้าได้นะกรีดล่างนิดหนึ่งเผื่อฝนตกมามันค้าง
ครับ
กรีดได้ประมาณ 2-3 วัน แล้วก็เกิดเปิดแผลมากขึ้นมากขึ้น พอเริ่มจะเปิดแผลมากเราก็เอาเชือกฟางมามัดไอ้ยอดนี้ติดกันนี้ก่อน ติด มัดติดปุ๊บ แล้วเราจะกรีดแล้วจะให้ดีเราก็ต้องตัดอันนี้ละนะตัดได้ตั้งแต่ไกลๆมาก่อน
ครับ
ปุ๊บไม่งั้นมันแผลมันจะฉีก นะ
อืม
แผลมันจะฉีกมาถึงนี่เพราะนั้นตัดไกลๆก่อน
ครับ
พอไกลๆปุ๊บเรานี่เราแต่งอีกทีหนึ่ง ตัดให้ใกล้นี่เลยคราวนี้มันก็
อ๋อ
แผลมันก็เรียบร้อยจะเอาใช้สีหรือใช้ ปูนขาวปูนแดงอะไรก็ได้ทาให้
ครับ
แค่รักษาไม่ให้เกิดเชื้อราอะไรนิดหน่อยก็ได้ไม่ทาก็ได้นะแล้วแต่นั้น มันก็จะได้ยอดใหม่เกิดขึ้นมา
อืม
ต่อไปอีกสักเดือน2 เดือนนะอาจจะมีหน่อเกิดขึ้นแถวนี้เพราะว่าอันนี้หน่อคือ ลูกของต้นเก่าเขา
อืมอืม
เราต้องเด็ดหน่อนี้ทิ้ง เดินมาเด็ดเรื่อยๆเดือนละครั้งสองครั้ง
เดี๋ยวก็หมด
นะฮะเดี๋ยวก็หมดพอมันอ่อนแรงแล้วอันนี้ก็โตขึ้นโตขึ้นก็กลายเป็น
ส่งเลยเนี่ย
ส้มโอพันธุ์ที่เราต้องการอันนี้ครับเปลี่ยนเป็นการค้าได้
แน่ โอ้
สวนนี้มีอยู่ มีเป็น500ต้นเนี่ยเราเปลี่ยน500ต้นก็ได้ ในเวลา ไม่กี่วันเนี่ยก็เปลี่ยนได้หมดเลยแล้วเราจะมีสวนใหม่
ครับ
ที่เป็นพันธุ์ใหม่แล้วก็ทันขายกับ ท้องตลาดที่เขาต้องการปีนั้นเลยนะฮะปีเดียวก็เปลี่ยนมันก็เริ่มดอกเลยไม่ต้องไปเริ่มใหม่5
อืม โอ้
ปี 7 ปีนะฮะอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ
ไม่ต้องไปโค่น
ก็ลอง ไป พิจารณาแล้วก็ลองไปทำตามดูนะครับถ้ามีสงสัยอะไรก็ สอบถามมาที่ เบอร์โทรศัพท์ของผมนะฮะแล้วก็ที่ไลน์ทักไลน์มาเป็นเพื่อนแล้วก็ Facebook ก็ชื่อเจริญทองหลอมนะครับยินดี ให้ความกระจ่าง ทุกท่านครับยินดีครับ
ครับ